กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว2งวดซ้อนค่ะงวดนี้เป็นงวดที่3ค่ะท่านผู้ชม น้องพิมพ์ฝันว่าได้ไปทำบุญแล้วไปเจองูใหญ่ค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์งวดที่3นี้ น้องพิมพ์จะให้แนวทางตัวเลขตัวไหน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะงวดเบิ่งหันน้องพิมพ์กะ038เนาะค่ะงวดนี้น้องพิมพ์เพิ่นสิฝันว่าจังไดกะเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังไหมค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ งวดนี้ก็บ่ได้ฝันยาวเนาะค่ะเนาะฝันสั้นๆฝันว่า
ค่ะ
ไปวัดกับเอื้อยนี่แหละค่ะ ไปวัดทำบุญกับเอื้อย ไปแล้วบัดนี้ก็ไป เขาเอิ้นหยังล่ะค่ะไป เอากับข้าวไปลงวัดมาไปจังหันบ่ค่ะเขาเอิ้น
ค่ะ
ก็ไป พระเพิ่นก็ฉันข้าวฉันหยังแล้วก็เมี้ยน แนวพวกพาข้าวพาหยังซอยผู้เฒ่าแล้วแล้วค่ะ ก็เลย เอาถ้วยเอาชามเอาหยังไปล้าง ล้างแล้วแล้วสิฮอดเวลาเมือก็ประมาณเกือบ สิเที่ยงอยู่เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นพระวัดป่านะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมาเพิ่นฉันข้าวคาบเดียว ในความฝันน่ะนะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลย ปวดเยี่ยวแรง ก็เลยชวนเอื้อยน่ะไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไปเอื้อยพาไปเข้าห้องน้ำแหน่นะค่ะในความที่แบบ อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
วัดในป่าก็ไปเข้ากันสองคนกับเอื้อย ก็ว่าเข้าแล้วก็สิพากันกลับอะนะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ ไปเข้าห้องน้ำตอนเข้าไปมันก็บ่มีหยังนะคะในห้องน้ำน่ะค่ะ ก็เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปก็บอกเอื้อยว่าท่าอยู่นี่เด้ออย่าไปไสเด้อนะค่ะ ก็เลยเปิดประตูเข้าไปก็ไปเข้าห้องน้ำ บัดนี้กำลังสินั่งเยี่ยวอะนะค่ะก็บ้านเราเขาเอิ้นชักโครกแบบโถส้วมแบบย่อเอานั่นแหมค่ะในวัดนะ
ค่ะค่ะ
ก็เลย นั่งลงหันมาพอดีนะคะหันสินั่งอะนะค่ะ
ค่ะ
ก็พ้องูตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ
โอ้
ขดอยู่นั่นนะค่ะขด
อยู่ไสน้องพิม
อยู่ต่อหน้าเลยค่ะกำลังสินั่งเยี่ยวน่ะค่ะ
โอ้ อยู่ต่อหน้าในห้องน้ำนำกัน
ค่ะอยู่นำกันนั่นน่ะค่ะ
อืมค่ะ
ก็ฮ้องเวิดๆขึ้นเลยแล้วค่ะ ก็ฮ้องเอิ้นเอื้อยอะนะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเข้าไปน่ะมันบ่เห็นน่ะค่ะ มันบ่พ้องูบ่พ้อหยังนั่นแหมค่ะ
อืม ค่ะ
บัดพอกำลังสินั่งเยี่ยวอะนะค่ะ บัดหันมากำลังสินั่งพอดีเห็นน่ะนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยฮ้องเอิ้นเอื้อย ฮ้องบักแรงหนึ่ง งูน่ะก็บ่ไปไสเด้อค่ะ มันก็ขดอยู่ต่อหน้านั่นล่ะ
ก็ยังอยู่คือเก่า
ค่ะ
อ๋อ
บัดเอื้อยก็ถามว่าเป็นหยังเป็นหยังก็ว่างูงูงูหั้นนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เพิ่นเลยดึงประตูออกมา บัดดึงประตูเข้ามาบัดมันบ่เห็นน่ะค่ะ
อ๋อ
บ่เห็นมีงูทางหน้านะ
แปลว่าเพิ่นหายไปเนาะ
ค่ะ
เพิ่นหายตัวได้ติค่ะ
ก็บ่มีหยัง ก็เลยสะดือตื่นขึ้นมาเลยน่ะค่ะ มันก็ฝันสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะนะค่ะ
อืม
แต่ว่าแฮ่งตื่นขึ้นมาก็ขนคิงลุกยาบยาบอยู่เด้อค่ะ งูน่ะเราก็บ่รู้ว่างูหยังดอกค่ะ แต่ว่ามันแฮ่งตัวใหญ่
ค่ะ ตัวใหญ่ส่ำใดน้องพิมพ์
อุ๊ยบ่แม่นแขนน้องพิมพ์อยู่พู้นแหล้วค่ะ
เพิ่นขดหรือว่าเพิ่นครึงอยู่
เพิ่นขดค่ะ ขดเป็นม้วนเป็นม้วนอยู่ค่ะ
อ๋อเป็นม้วนเป็นม้วนอยู่
ค่ะ
ขดหัวเนาะน้องพิมพ์เนาะ
เห็นจักโตน้องพิมพ์
เห็นตัวเดียวค่ะ ตัวใหญ่เลย
สีหยัง
มันออกดำดำทองทองค่ะ
ดำดำทองทองในความฝันนั้นคิดว่าเป็นงูหยัง
โอ้สีทองๆ
น้องพิมก็บ่ค่อยได้จักพันธุ์งูเนาะค่ะ สิว่างูเหลือม งูเหลือมทองบ่หรือจั่งใดก็บ่แน่ใจอะนะค่ะ
เพราะว่าสีออกดำๆทองๆ
ค่ะ
อืม
อืม
มันเหมือนงูเหลือมอะนะค่ะ แต่ว่ามันออกดำดำทองทองอะนะ
ค่ะ
ตัวใหญ่เนาะน้องพิมพ์
ค่ะ
ค่ะตัวเหลือมมามาบหั้นแหล้วค่ะ
เนาะ
โอ
อื้ ม
เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยัง
บ่ค่ะ ตอนกรีดตอนร้องน่ะมันก็ขดเฉยอยู่เดะค่ะ งูน่ะ
อืม
บ่เฮ็ดหยังเดะค่ะ
แต่พอเอื้อยเปิดประตูเข้ามาแล้วหายวับ
ค่ะ บ่มีหยังเลย เขาเอื้อ
เป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า
น่าบ่เข้าใจคือกัน
แปลกเนาะสงสัย
บ่รู้คือกันว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นงูหยังน่ะ
เพราะว่าอยู่ในวัดเนาะ
ค่ะอยู่ใน
ค่ะ
ค่ะ
วัดค่ะ
เพราะว่าคันสิว่างูเป็นตัวเอื้อยเปิดประตูเข้ามาก็ต้องเห็นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่านี่เอื้อยเปิดเข้ามาบ่เห็น ผัดตอนเข้าไปเข้าห้องน้ำนั่นก็บ่เห็น
บ่ค่ะ
ผัดสินั่งผัดเห็น
ตอนเข้าไป แม่นค่ะ ตอนเข้าไปบ่มีหยังเลย บัดพอไปนั่งน่ะมันเห็นน่ะนะ
อืมค่ะค่ะ
ก็บ่แน่เนาะ ก็อาจสิเป็นงูเจ้าที่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะน้อง
ค่ะ
ค่ะ
พิมพ์เนาะ
ค่ะ
ตอนไปทำบุญนั่นได้บอกได้กล่าวหรือได้อธิษฐานหยังบ่ในความฝัน
ก็คือน้องพิมเคยว่าล่ะค่ะ เนาะ อยากมีลูกก็อธิษฐานบอกแม่ลูก อันนั่นน่ะค่ะ เวลาไป
อืม
ใส่บาตรเทิงเรื่องจริงเทิงอันนี้ล่ะค่ะ มันก็อธิษฐานแหน่นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะว่าอยากได้ลูกอื
ค่ะ
มค่ะ กลับไปพ้องูซ้ำเนาะในความฝันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั่นคิดบ่ว่าเป็นงูเจ้าที่หรือว่าเป็นอิหยังสักอย่างที่เพราะว่าเข้าไปนี่ก็บ่เห็น
ก็คิดอยู่ค่ะว่าเป็นงูเจ้าที่ อาจสิมาหยังจักอย่างแต่ก็บ่รู้ เพราะว่า
อืม
ในความอันนี้เรามันย้านเนาะค่ะ มันก็มี
ค่ะ
ค่ะ
แต่ร้องกับร้องแล้วก็
ร้องอย่างเดียว
จ้าเอื้อยเปิดออกมาก็บ่มีหยังหั้นแหมค่ะ
หายตัวไปเลย
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
ถ้าให้น้องพิมพ์ตีตัวเลขจากความฝันนี่น้องพิมพ์สิตีตัวใด
ก็น้องพิมก็มัก190กับ596ค่ะ
อืม
แต่ว่า190นี่ก็ อันหนึ่งนี่ก็อันนี้เนาะค่ะ มันอยู่ในห้องน้ำเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เก้าก็งูเนาะค่ะ ขดไว้มันก็ศูนย์จั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ขดรวมรวม
อืม
ค่ะ
ไว้อยู่
ค่ะ
แล้วก็596นี่ก็ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าแหมค่ะ หนูก็บ่ได้สอว่ามันแปลมาจากหยังอีกหั้นนะค่ะ
อืมเพิ่นบอกว่าตัว
ค่ะ
ค่ะเนาะ
นี้
ฝันแล้วก็เลยไปเว้าให้ยายฟังแหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายเพิ่นเลยว่าบ่แม่นเลขมันสิเป็นตัวนี้ตัวนี้บ่นะค่ะ
อืม
ก็เลย
ค่ะ ก็เลยจำความเว้า
จำเอา
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตีความฝันบ่เก่งคือกันค่ะ
เพิ่นมา ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฝันมื้อใดน้องพิมพ์
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ฝันมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
คิดว่าฝันแนวนี้ น้องพิมพ์คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคบ่
คิดว่ามาให้โชคแท้ล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นงูเจ้าที่เนาะค่ะ
เนาะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนเข้าไปบ่เห็นเนาะ
ค่ะ ตอนเข้าไปบ่เห็น
บัดเอื้อยเปิดประตูเข้ามาอีกก็บ่เห็นอีก
ยังบ่เห็นอีกค่ะ
อื
น้อง
เห็น
ม
พิมพ์มักตัวอะไรบ่
ก็มัก596นี่ล่ะค่ะ กับ190นี่ล่ะค่ะ
สองตัวมักตัวอะไรเนี่ย
สองตัวก็อาจสิเป็น96ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็น59ก็ได้
อืมค่ะ
ตัดเอานะค่ะ ก็ตัดหน้า
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่น้องพิมพ์เน้นก็คือ596เนาะค่ะเนาะ
ตัดหลังเอาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่
ค่ะค่ะ
มักพิเศษกว่า190อยู่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตัดเล่นเอาเนาะหมุนเล่นเอา
ค่ะตัดเลนหมุนเลนเอาค่ะ
ค่ะ
อาจสิขึ้นแต้มหนึ่งหรือลงแต้มหนึ่งก็แล้วอันนี้นะ ให้ตัดเอาค่ะ
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันของน้องพิมพ์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องพิมพ์หลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของค่ะท่านผู้ชมเราก็มาดูตัวเลขของน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์เป็นคนฝันแม่นค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่3ค่ะ ของน้องพิมพ์ ตัวเลขของน้องพิมพ์ที่ให้มางวดนี้ก็คือ 190 596 ตัดเล่นด้วยกลับด้วยพิจารณาดูนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของน้องพิมพ์ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของน้องพิมพ์กันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ทำคลิปดีๆ ได้ติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆ เด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมอีก ก็รอติดตามดูว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปแนวทางตัวเลขของใคร สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ